มากินข้าวเช้านำแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนผัดปลาหมึกใส่ผักรวมมิตรเด้อพี่น้องเด้อผัดหนวดปลาหมึกมามามากินนำกันหมดทุกผู้ทุกคน สบายดีพี่น้อง FC หักแพงหมดทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ กินข้าวเช้านำแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อจักโมงเลยนี่ข้าวเช้าแม่มอน10 โมงปลายพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อ ผัดผัก
มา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  ผัดผักรวมมิตรใส่หนวดปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อ กินนำแม่มอนเด้อเพื่อนเพื่อนทางเมืองนอกเพื่อนเพื่อนทางเมืองไทยมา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  กินนำกัน แล้วก็ลูกหลานทางเมืองนอกหลานทางเมืองไทยเนาะมาเด้อ เด็กซาลี่แม็กกี้คิม เขาเบื่อเด้อล่ะเด้อ ไอ้ซ้อนไอ้เป้าคำย่องเด้อเด้อ โน้ตขันแม่เด้อมา มายาวห่อนๆหุงข้าวเจ้ากินกับ คิงกินข้าวเหนียวคนบ่กินข้าวเจ้า <laughs> หัวบ่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อทุกสิ่งทุกอย่างคลิปเมื่อคืน <laughs> ไม่ได้บอกใครเนาะ ไม่ได้เตือนไปเลย แม่มอนทำโดยพลการ ขอโทษขออภัยเมิดทุกผู้ทุกคน แค่เฮ็ดประสด อุลังอุตังพี่น้อง คนอย่างแม่มอนบ่ยอมคนง่ายๆดอก ศาสตร์มากก็คือศาสตร์ไปพี่น้องเอ้ย ทุกคนสื่อศาสตร์จะกันเนาะ บ่หยุดก็คือบ่หยุดคือกันทางนี้ก็ได้ เจ้าก็สิเก่งส่ำใด เจ้าก็มีปากเขาก็มีปาก คือขี้เนี่ยก็ด่าบ่เป็นดอก ตามรอยนางน้อย เห็นบ่ขี้เอาเสียงออก นางน้อยด่าไปได้แล้วก็ด่าตาม ด่าโคตรแล้วก็ด่าโคตรน้ำ ด่าหีด่าแต่แล้วก็ด่าน้ำนางน้อยสอนเราเด้ แล้วฮักเป็นด่าน้ำกรดนางน้อยนี่แหละ เพราะว่าแม่เนี่ยบ่เคยสอนลูกเว้ามึงเว้ากูจักเทื่อบ่เคยเว้าอีจักเทื่อกับลูกกับหลาน มีแต่นางมีแต่เท้า เท้านั่นนางนี่บ่เคยเอิ้นอีนั่นบักนี่จักเทื่อแม่มอนเลี้ยงลูกมาน่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาน่ะ บ่เคยอี เว้านำผู้ใหญ่ก็ให้โดยให้เจ้า สอนลูกสอนหลานนะ บ่ได้สอนสิ่งที่เร็วๆอีนั่นบักนี่บ่เคย คือคิงน้อยน่ะก็เฮียนจากนางน้อยเนาะ นางน้อยสอนคิงเว้า คันเราบ่เอาเสียงนางน้อยออกเราบ่เป็นด่าเลย คิงนะ ด่าตามหลังเพิ่นเพิ่นสอน เลยถอดบทเรียน นำนางน้อยนางน้อยสอนเด้ แต่ละมื้อเพิ่นก็ออกมาสอนด่าทุกมื้อทุกมื้อนะ คิงก็เลยจะได้ บทเรียนนะ เผื่อว่าคนอื่นด่ามาสิได้ด่าตอบถือ เลยเฮียนเอาเมียนแม่นหยังดอกพี่น้อง เฮียนนำนางน้อยเด้อนี่บ่แม่นแม่สอนบ่แม่นแม่มอนสอนคิง ให้คิงทำตัวบ่ดีเด้อบ่แม่น
บ่แม่นพี่น้อง
เว้าสู่พี่น้องฟัง บ่เคยสอนแนวนั้นเด้อ มีแต่สอนหลานดีๆมีแต่คอยมีแต่เจ้าเฒ่าคิง คอยเจ้าเว้านำลูกสอนลูกสอนหลานแต่ละมื้อบ่เคยเว้าโอ๊ยบักไอ้นั่นบักไอ้นี่เฮ็ดอันนั้นให้กูแน่ไปเอานี่ให้กูแน่บ่แม่มอนบ่เป็นคนแบบนั้น เอานั่นให้แม่แน่ลูกเอ้ยไปเอานี่ให้แม่แน่ลูกเอ้ย คิง บอกนำหลานนะ เคยใส่กูมึงจักเทื่อ
มันจะบอกข้อยว่าเจ้าหั้นแหล้ว มันคือซุเพิ่นดอกว่ามึงว่ากู
คิงก็เลยเฮียนอันน้ำนางน้อยมึงกูนะ อีจังซั่นอีจังซี่นะ เพิ่นจ้าตีนถีบปาก แม่เฒ่าแล้วแล้วก็จ้าถีบปากเพิ่นคือกัน อันนี้แม่มอนกินข้าวน้ำอาบน้ำพี่น้อง บอกกับคนหีหนะเนาะ จ้าแบบมั่วๆได้แบบบ่มีมารยาทอีหยังน่ะคิดบ่ว่าสังคมสิยอมรับเพิ่นเนาะ เบิ่งเขารุมด่าเด้สัมมุสัมมา
เว้าว่าสังคมสิสั่งสอนคิงค่ะ มันคือบ่ไปสั่งสอนตัวเอง ตัวเองเอามาด่าอยู่ทุกมื้อนะ มาสั่งสอนหยังข้อย มาด่าแม่เฒ่าข้อยหยัง คลิป ออกมื้อหนึ่ง1300คลิป
แต่มันดุด่าดุเว้าหยังวะมื้อนึงเขาได้คลิป <laughs> ออกมาด่าพี่น้องก็เห็นเนาะ แม่ม่อนก็บ่แม่นพระอิฐพระปูน มีปากก็อยากเว้าเนาะพี่น้องบ่เว้าจักดีก็บ่ได้เฮา ไปโง่ให้หมู่เหยียบสร้างก็เดียวก็ดอด่าคือหมูคือหมาซ้ำมาไปฆ่าพ่อฆ่าแม่เพิ่น เกลียดคมเพียงก็เรียกกระโดด เคยหูเคยเห็น ได้คิดบ่ว่าโตสร้างหมู่แล้วหมู่สิบ่สร้างโตล่ะ โตสร้างหมู่หมู่ก็สร้างโตคือกันถ้าโตหักหมู่หมู่ก็หักโต มันก็แบบนั้นนะสินไปปลามาหั่นแหละ ใครกับแม่คนน่ะเนาะ ก็เว้านั่นได้ก็เว้าบ่อายแท้ เฒ่าสิตายแล้วก็ได้ เขาก็ว่าโอ้ยซ่องอีนี่มีแต่ออกมาด่าเนาะ เขาว่านะมันบ่มีแนวเฮ็ดบ่มันหาด่าแต่คนบ่เกิดเป็นเมืองมา เขาก็สร้างคือกันนั่นแหล้วไผสิอยากฟังความด่า
เขาถามได้ไหมเผ็ดบ่
บ่
อ่ะ หวานเท่าไหร่
บ่เผ็ดพริกใหญ่บ่เผ็ด ธรรมดา แซ่บๆพี่น้องเอ้ย แม่แอกจักไปไส บ่ขึ้นมา
ตานี่เขาบ่ได้เอิ้นว่าตาโป้พี่น้องอันนี้มันเป็นขอบ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าก็มีเบิดแหละอันนี้ค่ะ
อืม
เขาเจ้าบ่ได้เอิ้นตาโป้
อืม
ตาโป้นะเขาเอิ้นว่าตาอันนั้นใหญ่เวลามันสวดออกมาเลยพี่น้อง
อืมตาสวดอะตาสวดตาโป
อันนี้ มันขอบตาของผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าอันเฒ่าได้โดนแล้ว
อืม คนเฒ่าคนแก่ก็แบบนี้แหละเนาะพี่น้อง
หน้าเหี่ยว
ไผก็สิเฒ่าคือกัน เดี๋ยวสิเว้าอันนี้ฮะ บ่แม่นสิหนุ่มไปเมื่อหน้าสิเฒ่าไปเมื่อหน้าตายก็ตายคือกัน ต่างคนไปก่อนไปหลังตายก่อนตายหลังเท่านั้นแหละความตายก็ได้ ไปอยู่ค้ำผ้าบ่ได้ เรื่องอาหารการกินก็กินคือกัน คนทุกข์ก็กินข้าว คนมีก็กินข้าว อย่าเว้าดูถูกกัน คนมีก็บ่ได้กินเผ็ดกินพลอย คันว่าอีน้อยมี มึงว่ามึงมีมึงว่ามึงรวยอีน้อยน่ะมึงกินเพชรกินทองมาให้กูเบิ่งดู จักเบิ่งคือกัน
เห็นคือว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่พอ เรียนรู้ทุกอย่าง
บ่ต้องกินเด้อข้าวคันมึงกินข้าวกับมึงเสมอกับกูอีน้อย มึงต้องกินพลอยกินเพชรกินพลอยกินทองคำ มึงฐานะมึงจึงสิสูงกว่ากู กระสั้นกับฐานะมึง คือกันเสมอกัน ถ้ามึงกินข้าวนะกินบักพริกปลาแดกแป้งนัวคือกูแหละมึงกินนะตำบักหุ่งคือกัน
เสมอกันหมด
มึงมาระยองนะมึงก็กินแกงหน่อไม้คือกันกินตำบักหุ่งคือกัน มึงมายามนางมนน่ะ คือกันนี่แหละกินคือกันกับกูนี่แหละ
แล้วเพิ่ นสิออกคลิปด่าว่าเอ้ยบ่ได้แม่นเด้อบ่ได้กินแกงหน่อไม้ซั่นจั่งซี้ถ้าเบิ่งโลด
<laughs>
จะกินกุ้งกินหมึกว่าสิออกไปนั่นน่ะ
คันว่ามึงรวยน่ะ เอาทองคำมากินเอาเพชรเอาพลอยมากินเขาจะมารวย แล้วก็ไม่ต้องกินข้าว เขาบอกคนพิเศษคนกินเพชรกินพลอยได้ เนื้อมนุษย์เลยแหละ สิยอมรับเลยกูสิกราบมึงเลยมึงกินเพชรกินพลอยกินทองคำได้นะ กูแหละกูจังสิกราบมึงกูจังสิขอโทษมึง แต่มึงกินทองคำบ่ได้กินเพชรกินพลอยบ่ได้ บ่มีทางกูสิขอกูสิไปกราบมึง
ออกมาไลฟ์สดแล้วกินทอกให้เบิ่งเด้อ <laughs> กินให้เบิ่ง กัดให้เบิ่ง บ่กัดก็ได้อื้อลงเลย อิ่มแล้วพี่น้อง
อย่าเว้าดูถูกกันนะคนเฮานะคิดเสมอภาพ สิทุกข์หรือจนก็คิดเสมอภาพมนุษย์คือกัน มีเลือดเนื้อมีหัวใจคือกัน
คนเดียวกัน
อยู่กับพ่อกับแม่กับพ่อแม่เลี้ยงลูกด้วยความลำบาก ก็หาขุดปูขุดหอยเกลือหอยทมทงไห้ทงหน้ากินเนาะพี่น้อง การกบการเขียนมาสู่กินฮักเก็บผักฮักหน่อไม้ มาเลี้ยงลูก ก็ใหญ่คือกันพี่น้องเอ้ยก็คือแม่หมอนเลี้ยงลูกใหญ่เบิดลูกหกคน เลี้ยงลูกด้วยความลำบาก แล้วก็มาเว้าให้ อันนี้บ่สุดเผาถ่านบ่ติโอ้ย
มันบ่เคยเผาถ่านคือกัน
ตอนเผาถ่านน่ะเห็นอยู่บ่ นางมนนางอ้นเห็นอยู่บ่ตอนเผาถ่านน่ะจื้อจำได้อยู่บ่คือห้ากับปีกว่า2 ปี3 ปีนี่จำได้อยู่บ่ ชุดดีๆนุ่งน่ะคือว่าซุมเจ้าใหญ่เป็นสาวเป็นนั่นแล้วไปเหตุการณ์เหตุงานได้แล้วก็เหตุการณ์เหตุงานได้แล้วไปหาการหางานเฮ็ดเองข่อย ข่อยป้าล่อทานแล้วนะข่อยเมื่อยถูกข่อยป้าล่อทานแล้วข่อยนุ่งเสื้อผ้าดีๆนะ อย่ามาเว้าดูถูกแม่ อย่ามาเว้าเหยียบย่ำแม่
แล้วก็ผู้ที่เว้าก็
ทุกข์เยอะ
ว่าบ่เคย อิหยัง จุดผ่านทางขายนะ
บ่อยากได้แม่เองบ่อยากได้พี่บ่ได้น้องซุมเจ้าเฮ็ดเองซุมเจ้า
ลาซะแม่
ฉันบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดเอาเองสร้างเอาเอง คนที่สั่ง สร้างครอบครัวตัวเองไปหักครอบครัวคนอื่นบ่เคยหูเคยเห็น โต เอาคลิปนี้กะแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำทิ้งยายหมอนเด้ออย่าลืมฝากส่องสลิตาแวนยายสอนพาเพลินสาวเนื้อกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย